สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีแก้ไข ในกรณีที่ ผู้ที่จะเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต ของกรมชลประทานนะครับ เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เกิดปัญหาได้หลายกรณี เช่นกันนะครับในกรณีนี้ที่ผมเจอปัญหาผมจะนำเสนอวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้ท่านสังเกตดูว่า ด้านขวามือของท่านก็จะมีปุ่มที่เป็นลูกโลกนะครับ เขียนว่าขึ้นว่า no เวลาท่านเอา cursor ไปชี้ที่เป็นลูกศรจะชี้ขึ้นว่า no internet access นะครับ ให้ท่านคลิกขวา นะครับ เลือก Open Network and Internet Setting นะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะโชว์หน้าตัว Setting ให้นะครับ จากนั้นท่านเลือกที่ Ethernet นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Change Adapter Option นะครับ อันนี้เลยนะครับ คลิกหนึ่งที ระบบก็จะโชว์หน้าตัว Ethernet นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ท่าน คลิกขวานะครับ เลือก Disable คือปิดไปก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อท่านปิดแล้วนะครับ ท่านลองคลิกซ้าย ขออภัยนะครับ คลิกขวาอีกครั้งเลือก Enable นะครับ เพื่อ เปิด หรือ ตั้งค่าให้มันเป็น Enable นะครับจะเห็นได้ว่า ระบบปฏิบัติการก็จะดึงหน้าเบราว์เซอร์ที่เป็น IE ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ท่านมีหน้าที่จะกรอก username password ซึ่งตอนแรกเนี่ยหน้านี้จะไม่ขึ้นเลย นะครับ อันนี้คือถ้าท่านทำตามขั้นตอนเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าจะมีหน้าให้ท่านกรอก username password นะครับ ท่านก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของกรมชลประทานได้นะครับ นี่ครับเพียงเท่านี้เองนะครับในการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับท่านสามารถดำเนินการได้เองไม่ต้องโทรไปแจ้งที่ ศูนย์สารสนเทศนะครับ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วถ้ามีกรณีอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมา ผมก็จะมานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ